สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ของโต ติงต๊อง Audio Event and Communication ครับ ในวิดีโอบล็อกตอนนี้เราจะมาคุยกันในหัวเรื่องที่ไม่ได้มีความยากอะไรเลย แต่มีทั้งแนวคิดแง่คิดและทัศนคติที่คุณจะนำไปคิดต่อได้อีกหลายเพลากันเลยแหละครับ หลายเพลาตายหาและเอาศัพท์เก่าชิบหายมาใช้ หลายเวลาครับ <laughs> โอเค เราจะมาคุยกันในเรื่องของการต่อราคาครับ ใช้ได้กับทุกสาขาอาชีพ ใช้ได้กับทุกอุตสาหกรรมในประเทศไทยรวมไปจนถึงเกือบทั้งโลกใบนี้นั่นเองครับ เริ่มแรกเลยครับ ผมอยากจะให้คุณลองจินตนาการตามผมดู มี ซาวด์เอนจิเนียร์ หนึ่งคน ซาวด์เอนจิเนียร์ คนนี้จะมีวุฒิหรือไม่ก็ได้เนื่องจากว่าสาขาอาชีพนี้เนี่ยเขาก็เรียกตัวเองว่า ซาวด์เอนจิเนียร์ กันเป็นประจำอยู่แล้ว เขาทำงานครับเป็น sound รายวัน mix เสียงให้กับร้านอาหารผับบาร์สถานประกอบการกลางคืนที่อยู่ในรัศมี สิบ กิโลเมตรจากที่อยู่อาศัยของเขา เขาเดินทางด้วยแท็กซี่มิเตอร์ไปกลับ คืออันนี้เอาหรูเลยนะ แท็กซี่มิเตอร์ไปกลับ มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางประมาณ สามร้อย บาท เขาเข้างานตั้งแต่หนึ่งทุ่มเลิกตีสอง ไม่เจอกับปัญหารถติด มีน้ำมีข้าวให้กินฟรีอยู่ในผับนั้น หรือสถานที่เหล่านั้นใช่เพราะว่าเราพูดถึงหลายแห่งนี้เนาะใช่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  คุณคิดว่า งานของเขา คือการที่ไปนั่งคุมเสียงอยู่ในสถานที่เหล่านั้น เดินไปคุยกับนักดนตรีบ้างเล็กน้อย ไม่ต้องยกของอะไรเลย เพราะว่าร้านเหล่านี้อุปกรณ์ต่างๆ มักจะถูกตั้งตายตัวอยู่แล้ว เขาควรคิดค่าตัวเขาเท่าไหร่ดีครับ ผมว่าตอนนี้เนี่ยพวกคุณที่ฟังผมอยู่ คงจะคิดไม่ค่อยเหมือนกัน บางคนอาจจะพูดว่า หนึ่งพัน บาท บางคนอาจจะคิดว่า สามพันห้าร้อย บาท บางคนอาจจะคิดว่า สองพัน บาท ถูกไหมครับ ใน สาม ปีที่ผ่านมา เจ็ดร้อย บาท ถือว่าเป็นเรทที่จะถูกประนามด้วย ซาวด์เอนจิเนียร์ ทั่วประเทศแล้วนะครับ ไม่ว่าเขาจะอยู่ฝั่งใดของอุตสาหกรรมนี้ก็ตามที ด่ากันเช็ดเป็ดเลยครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่าปีนี้ครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีที่เรามีโควิด สิบเก้า หรือเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า อยู่เป็นเพื่อนเนี่ย มันอยู่ที่ ห้าร้อย บาทแล้วครับ ห้าร้อย บาทตรงนี้เนี่ยครับ คนโพสต์เนี่ย ผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี้เลยครับ โพสต์แล้วลบทิ้งในระยะเวลาไม่นานไม่เกินครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเต็มไปด้วยการประนามก่นด่าจาก ซาวด์เอนจิเนียร์ คนอื่นในวงการครับ เราน่าจะเห็นแล้วว่า ค่าแรงเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะรับเพียงแค่วันละ ห้าร้อย บาท ถ้ามันอยู่ใน scenario ที่ผมพูดข้างต้น ต้นทุนมีแค่ สามร้อย บาท ห้าร้อย บาทเนี่ยถือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุน ถ้าเราพูดถึงการขายสินค้า ถือว่าแม่งโคตรกำไร ถ้าเราพูดถึงการที่เราไปรับจ้างบริการ ก็ถือว่าครอบคลุมค่าใช้จ่ายและยังมีเหลือกินบ้าง แต่สิ่งที่เราหลาย ๆ คนยังไม่เคยนึกครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราว นั่นก็คือคำว่า economy of scale คุณก็จะต้องมานั่งคิดครับว่าเรทราคาค่าตัวฉันประมาณนี้ฉันต้องการที่จะรับงานให้ได้ปีละกี่งาน แล้วฉันต้องการได้กำไรจากงานต่างๆ อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเอากำไรเหล่านั้นมาเฉลี่ยกับจำนวนงานที่คุณรับ แล้วก็ใส่ลงไปในต้นทุนที่คุณต้องใช้ในแต่ละวันโดยเฉลี่ย สมมุติว่าคนที่รับ ห้าร้อย บาท เขามีงานอยู่แล้วครับ หก วัน ว่าง หนึ่ง วัน หยุดชิล หนึ่ง วัน เขาทำเงินได้สัปดาห์ละ สามพัน บาท เขาทำเงินได้เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เขาอยู่กับที่บ้าน อยู่กับพ่อแม่ซึ่งกำลังทำงานอาชีพอื่นอยู่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกัน แต่ว่าต่างคนต่างจ่าย ต่างคนต่างอยู่ ไม่มีค่าเช่าบ้าน ไม่มีค่าอาหารเพราะกินกับที่บ้าน ไม่มีค่าน้ำค่าไฟ คุณคิดว่าเขาอยู่ได้ไหมครับ เขาอยู่ได้ครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนจากการนั่งรถแท็กซี่ ไปเป็นการซื้อรถมอเตอร์ไซค์แล้วผ่อนไปเรื่อยๆ เป็นการลงทุนระยะยาว ในระยะยาวเขาจะได้กลับมามากกว่าไอ้สามร้อยลบห้าร้อยนี้แน่นอนครับ ใช่ไหมครับ แต่ในทางเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าเรามองลึกลงไปใน economy of scale อีก เรามองลึกลงไปในส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดราคาอีก คุณจะมีตัวแปรอื่นๆอีกมากมาย ที่คุณจะต้องนำมาคิดครับ อาทิภาพลักษณ์ของตัวคุณ ถ้าคุณต้องการที่จะเรียกเงินได้เยอะแน่นอนครับ ภาพลักษณ์ของคุณที่ลูกค้ามองเห็น ก็จะต้องสูงตามไปด้วยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้ได้เงินเยอะขึ้นครับ สินค้าหรือบริการของคุณก็จะต้องทำงานที่ซับซ้อนมากขึ้นได้ด้วยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเงินเยอะขึ้นครับ คุณอาจจะต้องไปเล็งหากลุ่มลูกค้าที่พร้อมจ่ายด้วยใช่ไหมครับ สำคัญมากเลยครับ และยังมีตัวแปรทางเวลาอีกมากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เช่นผมเคยเห็น ซาวด์เอนจิเนียร์ บางคนครับ ตัดสินใจที่จะเพิ่มค่าแรงรายวันของตัวเองในช่วง high season เพื่อที่จะได้เลือกครับว่าจะไปทำงานที่ไหนให้ได้ผลประโยชน์สูงสุด ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ว่าครับ มี ซาวด์เอนจิเนียร์ อีกกลุ่มหนึ่งครับที่ตัดสินใจว่ากูมีสปิริตมากพอ กูจะคิด rate เดียวกันตลอดเวลา แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่จะโฟกัสไปหาลูกค้ากลุ่มที่ไม่ได้คุ้นชินกับ rate ราคาทั่วไป รับในราคาที่ถูกลง แล้วก็โกยฐานลูกค้าเก็บเอาไว้ในมือครับ เผื่อว่าลูกค้าเหล่านั้นจะมีกำลังซื้อมากขึ้นในเวลาถัดมา แล้วก็อยู่กันไปยาวๆก็มี หรือจะมีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ตัดสินใจว่าช่วงเวลานี้กูร้อนตังว่ะ ถ้าเกิดว่ากูรับในตลาดเดิมในเรทราคาเดิมงานกูน้อยสู้ว่ากูรับงานแม่งทุกวันเลยดาวค่าตัวตัวเองลงมาหน่อยจะดีกว่า พวกที่ผ่อนบ้านผ่อนรถกำลังส่งลูกเข้าโรงเรียนอะไรประมาณนั้น หรือติดโควิดเหมือนกับช่วงเวลานี้นะครับปี หกสาม เนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะตัดราคาถูกไหมครับ เยอะแยะครับ มันจะมีเหตุผลมากมายก่ายกองเหลือเกิน ที่ทำให้มีการตัดราคากันเกิดขึ้น เพราะว่าเราอยู่ในสังคมที่เป็น capitalism ก็คือทุนนิยมนั่นเองครับ capitalism ทุนนิยมย้ำเลยนะครับ ทุนนิยม ใครทุนหนากว่าชนะ ใคร connection เยอะกว่าชนะ ใครสามารถที่จะ offer สินค้าหรือบริการที่ทำอะไรสักอย่างตอบโจทย์ของลูกค้าได้ในราคาต่ำที่สุด คนนั้นชนะครับ เราอยู่ในระบบนี้ ดังนั้นเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปประณามใครที่ตัดราคาว่ามึงเหี้ย เพราะว่าเขาก็มีความจำเป็นที่ต่างกัน เขารับใช้ตลาดที่ต่างกัน เขามีต้นทุนที่ต่างกับคุณนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ การที่โดนตัดราคาไม่ได้แปลว่าจะทำให้คุณสูญเสียโอกาสจนกระทั่งไม่มีใครเข้ามาหาคุณเลยนะครับ ใช่ไหมครับ คุณลองคิดสภาพดูสิครับ ไล่ประนามคนที่ตัดราคาไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมใด อาชีพใด ไล่ประนามเขาใช้วิถีประชากดดันเขาอย่างต่อเนื่อง มีเกิดขึ้นทุกเดือนครับ ผมกล้าพูดเลย แต่ถามจริงครับ คุณยังมีงานเข้ามาอยู่ไหมครับ มีครับ เพราะว่ามันมีองค์ประกอบอื่นที่อยู่นอกเหนือราคาที่เราไม่ค่อยจะนึกถึงด้วยนั่นเอง อย่างที่หนึ่งเลยครับ คือเคมีที่เข้ากันได้ระหว่างคุณกับลูกค้าครับ ถ้าเกิดเป็นงานขายสินค้าก็คือเซลล์เนี่ยอาจจะเป็นคนที่เฮฮาปาร์ตี้มีเคมีตรงกับลูกค้าคุยกันรู้เรื่อง ถ้าเกิดเป็นงานบริการงานรับจ้างก็คือคุณกับนายจ้างคุยกันรู้เรื่องทำงานกันมาเป็นเวลานาน แล้วก็อย่างที่สองครับ มีเรื่องของอายุงานด้วยครับ อายุงานตรงนี้เนี่ยครับ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่เชื่อว่ามันเป็นไปได้อะนะ แต่เอาอย่างนี้เลยครับ มีลูกค้ารายหนึ่งครับ ที่ผมเป็น sound freelance ให้กับเขาตั้งแต่สมัยที่ผมยังรับเงินเขาวันละ หนึ่งพัน บาท นานมากแล้วครับ เป็น สิบ ปีแล้ว ในปัจจุบันนี้ครับ ผ่านมาเนี่ย โอ้โห ก็เป็น สิบ ปี ก็อย่างที่บอกไป คุณคิดเหรอครับว่าผมกลับเข้าไปรับงานเขาจะอยู่ หนึ่งพัน บาท ไม่ใช่ครับ เรทราคาของผมตอนนี้ขึ้นไปแล้วครับ เท่าไหร่ก็ว่ากัน อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ทำไมเขาจึงยังอยู่กับเรา ก็พิจารณาข้อหนึ่งครับ และข้อสองคือเมื่ออายุงานเราเยอะขึ้น กำลังซื้อเขาเพิ่มขึ้น มันก็จะต้องถึงจุดจุดหนึ่งเช่นเดียวกันครับ ที่เขาจะต้องให้ความสำคัญของคนที่ทำให้งานของเขาสำเร็จมากขึ้น อันนั้นเนี่ยจะมาช้าหรือมาเร็วก็ขึ้นอยู่กับนายจ้างของคุณแล้วนะครับ อย่างที่สามครับ อย่างที่ได้บอกไปเบื้องต้นเลยครับ ก็คือภาพลักษณ์ของคุณครับ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะมีอะไรสักอย่างที่คลิกกับลูกค้า แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่มีความมืออาชีพมากกว่า คุณเป็นคนที่ทำงานแล้วมีหลักการมีระบบมากกว่า มีประสิทธิภาพสูงกว่า ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า หรือมันอาจจะเป็นผลลัพธ์ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะไปเสี่ยงหาคนอื่นในราคาที่ต่ำกว่าทำไม ก็สู้ว่าเอาไอ้นี่ไปเลยก็ง่ายดี ถึงแม้ว่าราคามันจะสูงกว่า ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ สามข้อนี้ ทำให้ตายยังไง ถึงแม้ว่าการแข่งขันคุณจะเพิ่มขึ้น แต่มันไม่ได้แปลว่าการตัดราคาจะทำให้ลูกค้าของคุณหายไปจนหมดนะครับ มันแค่หายไปบ้างครับ สิบเปอร์ สิบห้าเปอร์ หรืออาจจะ ยี่สิบเปอร์ เป็นเรื่องปกติมาก แต่คุณอย่าลืมครับว่าคุณก็สามารถไปหาลูกค้ารายใหม่เข้ามาทดแทนลูกค้ารายเดิมที่เสียไปได้ เช่นเดียวกันครับ สวัสดีครับ